อ๋อ มันบ่ฮ้อน ทอดไข่นะคะทุกคน ทอดไข่กินกับตำถั่วตำแครอทนะคะ นะคะ ทุกคนมาดูอาหารค่อยวันนี้นะคะตำแครอทใส่ถั่วพุ่ม ไข่เจียวทอดไข่ แล้วก็ปลาแซลมอนรมควันนะคะทุกคนแล้วก็ลวกผักลวกถั่วนะคะ มาค่ะมากินอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ ใส่แครอทแทนมะละกอนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนบาดนี้เฮามากินข้าวโอ้ยแมงวันตอม <laughs> ตอนนี้ก็ บ่าย 3:45 นาทีแล้วนะคะ คุณยายฝรั่งแล้วพักผ่อนนะคะ มา มื้อเช้านี้ ไปย่างในป่านะคะทุกคนว่าสิไปรอเก็บเห็ดแต่ว่าก็บ่ได้เห็ด นะคะ แล้วน่ะเพิ่งจะหายไข้แล้วที่นี่ แล้วเมื่อยนะคะทุกคนแนวผู้เฒ่าเนาะ นั่นแหละค่ะ มาทุกคนบาดนี้มากินแซ่บๆนำข่อยนะคะ ปลาแซลมอนรมควันค่ะ แซ่บ ทุกคนเคยเห็นแมงวันของเอามาจบแมงวันก่อน คลิปก่อนที่ข่อยกินข้าวกับตำมันเนี่ย FC ว่าข่อยกินเป็นตาแซ่บนะคะข่อยก็เลยอยากที่จะทำคลิป กินให้ FC เบิ่ง FC จะได้หิวข้าวนำนะคะทุกคนมาค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บแซ่บ ต้นหอมอันเนี้ย หวานหวาน อยากกินน้ำบ่คะทุกคน ไปกินจะแซ่บบ่ มาเด้อค่ะ
Va?
You can äta.
Va? Va?
ไปล้างลูกมา
Sitta här, sitta där.
ก็อิ่ม แล้ว
Gå ut och gå in. Oj.
ของใส่อาหารก็อยู่ใส่
Titta, det är full plastik också.
ปักค่ะทุกคนถ้าออกไปคุยกันข้างนอกนะคะ
Ja.
อากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ นะคะค่อยก็กินข้าวจนว่าอิ่มแป้เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะอาจจะเสียหญ้าออกจากหม่องนี้จักหน่อยนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เข้าไปในป่าใบไม้เหลืองๆก็หล่นเต็มป่าแล้วล่ะค่ะ <laughs> ทุกคนมาถ่ายรูปกับดอกกุหลาบช่อนี้ด้วยค่ะ
Kom
อ๋อ Jag är här.
Jag ska sitta i skuggan.
Titta. Titta han är jättestor.
Va?
Jättefina.
Ja, because it's det gamla rosor. Du kastar alla gamla så nu är det bara skit kvar. Där är din ros.
<laughs> Den små one, de kommer senare.
But you see? Yeah. Nej.
<laughs> ยายรู้ว่าค่อยอันเอา อัน
Det var något här sko.
บ่ <laughs> พ่อแม่แล้วว่าค่อยตัดต้นดอกกุหลาบเก้าถิ่มพะนะ ค่อยบ่ได้ตัดถิ่ม
Det kan vi give en smörgåstårta till Janne.
Ja, but
Det är två stycken.
อ๋อ อันนี้ก็ดอกดาวกระจายก็สวยนะคะ เพิ่นอาหารพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วว่าจะเอาอันแซนด์วิชไปให้เพื่อนบ้านนะคะ แล้วเลยถามข่อยก็เอาไปให้โลด <laughs> คือว่าจั่งซี้นะคะ ทุกคนข่อยเห็นน่ะทางหม้องนี้แล้วข่อยก็เมื่อยนะคะข่อยบ่มีเวลาเฮ็ด ถึงมีเวลาข่อยก็คร้านนะคะบ่แม่นหยังดอก มันบ่แม่นน่ะน้อยๆมันยาวแล้วก็กว้างพร้อมอะค่ะ ทุกคนมาเบิ่งดอกไม้ก่อนนี่ มันก็จะบานโลโมนะคะ เบิ่งด้วยค่ะ สวยๆน้องเผิงก็มาหาเจาะน้ำหวานนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนข่อยมีเรื่องเว้าให้ทุกคนฟังอีกแล้ว ตอนที่มาจากป่านะคะทุกคน Vad sa du? Nej, you can see, I can see senare. I gonna prata så här.
Det går att prata med potatis.
<laughs> ไปบอกกับมันฝรั่งว่าซั่นว่า หลังจากที่กลับจากไปเลาะป่ากลับมานะคะทุกคน ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งลูกชายใหญ่นะคะ
Men den
เลยโทรมาหาเราแบบว่าพ่อใหญ่ฝรั่งโทรไปหาก่อนนั่นล่ะค่ะ แล้วที่นี่เขาบ่รับเราเขาคงจะยังบ่ว่างนะคะ เขาก็เลยโทรกลับหาเรานะคะ เราเลยถามเรื่อง แบบว่าตามที่ข้อยเว้าทุกคนฟังนะคะว่าแกน่ะป่วยแล้วแกก็ประกาศขายบริษัทขายอุปกรณ์การทำงานของแกเป็นรถหลายๆคันนั่นล่ะค่ะรถทำงาน แล้วทีนี้ก็บ่มีคนซื้อนะคะทุกคนก็หลายเดือนแล้วเนาะเงินที่เก็บไว้หลายๆก็เอามาจ่ายค่าจ่ายธนาคารค่างวดรถแล้วก็ค่าบ้านค่าหยังเงินก็เบิดแล้วค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้พอบ่ได้ขายรถนะคะก็เลยตอนนี้ เออนั่นเราโทรหาลูกเราอีกแล้วค่ะทุกคนบัดนี้ก็เลยมาประกาศขายบ้านน่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้ข้อยก็ได้ยินเพิ่นคุยกันน่ะค่ะข้อยได้ยินคุยกันแล้วนะข้อยก็เลยมาเถียงกันกับพ่อใหญ่น่ะค่ะทุกคน ตอนจริงน่ะบ่ได้เถียงบ่ถึงกับเถียงดอกข้อยก็เลยถามเลาน่ะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวข้อยเว้าก่อนว่าเขาคุยกันเรื่องหยังพอลูกชายใหญ่น่ะประกาศขายบ้านน่ะค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยโทรถามน่ะค่ะแล้วทีนี้ลูกชายใหญ่บ่รับแล้วเขาคงจะบ่ว่างแล้วทีนี้เขาเลยโทรกลับน่ะค่ะพอโทรกลับแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยถามเหตุผลว่าเป็นหยังคือสิขายบ้าน ลูกชายใหญ่ก็บอกว่า รถก็บ่ได้ขายว่าซั้นก็เลยประกาศขายบ้านคือจะขายทุกอย่างนั่นแหละแล้วย้ายไปอยู่หม้องอื่นว่าซั้นค่ะทุกคนเพิ่นก็คุยกันโดนเติบนะคะแล้วอีกคำหนึ่งพ่อใหญ่ฝรั่งก็น้ำตาไหลนะคะทุกคนบ่คิดว่าจะปีนี้น่ะเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด มีแต่คนมีปัญหา คนแรกก็คือลูกชายหล้าก็เลิกกันกับแฟนก็มีปัญหา บัดนี้ก็มาหลานชายก็เลิกกันกับแฟน ก็แยกกันอยู่ บัดนี้ก็ปัญหาลูกชายใหญ่ก็ป่วยแล้วก็ต้องมาขายกิจการแล้วก็ต้องมาประกาศขายบ้านอิหยังซี้น่ะค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เลยว่าถ้าเลาน่ะอยู่คนเดียวเลาน่ะจะขายบ้านหลังนี้แล้วเอาเงินให้ลูกชายใหญ่น่ะ ไปใช้หนี้ธนาคารว่าซั้นค่ะทุกคนข้อยก็ได้ยินเด้อบาดนี้แต่ว่าข้อยก็บ่ปากดอกข้อยก็ฟังต่อ ลูกชายก็สิตอบว่าบ่บ่เป็นหยังเขาจะหาทางแก้ไขเองอิหยังซี้น่ะค่ะทุกคนพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เทิงไห้เทิงเว้าน่ะค่ะเลาว่าเลาเหลือโตนลูกน่ะค่ะ เพิ่นก็เว้ากันไปโดนเติบนะคะเอาไปมาพอแต่เพิ่นเซาเว้ากันคุยกันแล้ว ข้อยก็เลยถามเลาว่า เจ้าสิขายบ้านหลังนี้เอาเงินไปให้ลูกชายเจ้าอีหลีติข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน เลาก็เลยตอบบอกข้อยว่า ฉันบอกว่าถ้าฉันอยู่คนเดียวถ้าฉันอยู่โตคนเดียวเลาเลยว่าจั่งซี้นะคะ ถ้าฉันอยู่ตัวคนเดียวฉันน่ะบ่เสียดายฉันจะขายให้เขาน่ะเอาเงินไปใช้หนี้เพราะให้เขาบ่ให้เขาขายบ้านเลาเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยก็เลยว่า แม่นเจ้าอยู่ตัวคนเดียวคันเจ้าขายแล้วแล้วเจ้าสิไปอยู่ไสเจ้าคิดว่าเจ้าสิอาศัยเขาได้ติเจ้าคิดว่าเขาสิเลี้ยงเจ้าติข้อยว่าจั่งซี้นะคะ เลาว่าบ่เลี้ยงฉันก็ไปอยู่บ้านพักคนชราซั้นตั่วว่าซั้นค่ะทุกคน นั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยก็เลยบ่อยากเถียงกันกับเลาโดนน่ะค่ะ ข้อยก็เลยถามเลาว่า ถ้าฉันน่ะ ถ้าบ่มีฉันแล้วเจ้าสิขายบ้านให้ลูกอีเจ้าอีหลีติข้อยเลยว่าจั่งซี้อีกนะคะ แม่นหยังเธอเป็นหยังค่อยถามแบบนี้ <laughs> ก็ยังว่าฉันว่าถ้าฉันอยู่โตคนเดียวฉันบ่ได้ว่าถ้าฉันบ่มีเธอ ข้อยเลยว่ามันความหมายเดียวกันข้อยว่าจั่งซี้นะคะ บัดนี้ข้อยก็เลยว่า เอาฉันบ่เว้าต่อดอกเดี๋ยวก็สิผิดกันทะเลาะกันอีกข้อยว่าจั่งซี้นะคะ เพราะฉันรู้อยู่ว่าเจ้าน่ะ ฮักลูกเจ้าหลายถึงแม้ว่าเขาน่ะจะบ่เหลียวแลบ่เบิ่งเจ้าตอนเจ้าใกล้สิตายเขาก็บ่มาถามข่าวเจ้าก็ยัง ห่วงใยเขาทุกอย่างข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เลาก็เลยบ่ปาก นั่นแหละทุกคนข้อยก็เลย นายนะคะ เลาบ่คิดเบิ่งสภาพเจ้าของขนาด เลาก็ป่วยเลาไปเฮ็ดงานพิเศษก๊อกๆแก๊กๆพอได้มาเติมกันซื้อ เบียร์ซื้อ ไวน์กินซื่อๆน่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเลาน่ะต้องกินเบียร์ทุกมื้อน่ะค่ะ แล้วก็บางยามเวลาที่เลาน่ะ อยากกินไวน์จั่งซี้ยามเงินออกยามเลาไปรับจ้างได้เงินออกมาจั่งซี้ไวน์มันก็บ่แพงดอกค่ะทุกคนก็199ก็ได้3ลิตรนั่นน่ะค่ะแต่ว่าเลาก็กินโดนอยู่คันซื้อ199น่ะก็ได้กินเป็นอาทิตย์พู้นแหละ แต่ว่าเบียร์นี่มื้อละป๋องบางมื้อก็สองป๋องเลาต้องกินเบียร์ทุกมื้อ นะคะนั่นแหละ ข้อยก็เลย เอาแล้วแต่เจ้า อนาคตสิเป็นจั่งใดน่ะข้อยก็ บ่ซีเรียสแล้วล่ะข้อยก็จะตั้งใจเก็บเงินข้อยไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน เลาก็เลยว่าเธอน่ะซื่อติว่าซั้นซื่อน่ะแปลว่าเครียดน่ะค่ะทุกคน ข้อยเลยว่าฉันบ่ได้เครียดดอก แต่ว่าฉันน่ะก็บ่ชอบที่เจ้าเว้าแบบนี้ ทั้งๆที่เขาน่ะบ่ได้สนใจบ่ได้ดูแลเจ้าตอนเจ้าเจ็บป่วยข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ ถึงสิบ่มีข้อยเจ้าก็บ่สมควรที่จะขายบ้านไปให้เขาข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเจ้าขายบ้านไปให้เขานี่รับรองเขาน่ะบ่ดูแลเจ้าบ่เลี้ยงเจ้าแน่นอน ตามที่ข้อยเห็นช่วงที่เจ้าป่วยเกือบตายข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละแล้วเจ้าก็คิดใหม่ทำใหม่ซะข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ ถ้าสมมติว่าเจ้าบ่มีข้อย ถ้าเจ้าสิขายบ้านไปอยู่บ้านพักคนชราเจ้าจะต้องเก็บเงินไว้จะใช้ด้วยตัวเจ้าเองบ่จำเป็นต้องให้เขา เพราะว่าเขาน่ะ ถึงเขาจะตอนนี้ถึงเขาจะคล้ายๆกับว่า ล้มแล้วล้มเพราะสุขภาพเขาบ่ดี
Måla
แต่อนาคตน่ะเขาก็ต้องยืนได้คือเก่าเพราะว่าเขายังหนุ่มข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละเขาเพิ่งจะ49ปี แต่ว่าเจ้าน่ะ74ย่าง75แล้วข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคนนั่นแหละ ทุกคนคิดเบิ่งดูว่า เลาเป็นจั่งใด คอมเมนต์มาหลายๆเด้อค่ะทุกคนข้อยสิอ่านแล้วสิให้เลาอ่านให้เลาฟังเลย ว่าข้อยเอาเรื่องนี้มาเว้า FC ฟัง แล้ว FC ว่าจั่งใดข้อยสิว่าจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละข้อยสิอ่านให้เลาฟังเลยนะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะทุกคน เลาน่ะบ่เคยคิดเรื่องตัวเอง นะคะ
De höjde räntorna
เลาน่ะคิดถึงแต่นำลูก ตั้งแต่ลูกชายโทรมาหาครั้งสุดท้ายลูกชายหล้าน่ะค่ะที่อยู่ภาคเหนือ ตอนข้อยบอกว่า ข้อยบ่ไป ข้อยทำงานอยู่นี่จนกว่าข้อยน่ะจะเบื่อข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะแต่พู้นมาทันได้โทรมาอีกจักเทื่อนะคะทุกคนนั่นแหละ <laughs> นั่นล่ะค่ะทุกคนมื้อนี้ก็มาเว้าให้ทุกคนฟังว่าข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็ ทะเลาะกันนิดหน่อยให้ นะคะ ก็บ่ถึงกับใช้คำว่าทะเลาะดอกแต่ว่า ข้อยก็เครียดแหน่อยู่น่ะค่ะที่เลาน่ะบ่รักตัวเองที่เลาน่ะ คิดว่า คือเขาเลาเว้าแบบนั้นกับลูกข้อยก็รู้อยู่ว่าเลาอยากให้ลูกน่ะ คิดว่าเลารักเลาจั่งซี้น่ะค่ะก็คิดว่า เลารักเขาจั่งซี้น่ะค่ะแต่ข้อยบ่อยากให้เลาว่าเพราะว่าเขาน่ะบ่ได้ดูดำดูดีเลานะคะทุกคนนั่นแหละ นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาเว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ พ่อใหญ่ฝรั่งกับลูกชายใหญ่นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเว้าต่อนะคะว่าสิเป็นจั่งใดอีกนะคะ นะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย